ทำความรู้จักตะแกรงสแตนเลสและอุปกรณ์งานกรองที่ใช้ในอุตสาหกรรม บริษัทพิพัฒน์ซัพพลายส์จำกัด เป็นผู้นำเข้าตะแกรงสแตนเลสมานาน ห้าสิบ ปี เพื่อซัพพลายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ในประเทศ สแตนเลสเป็นวัตถุดิบที่มีคุณสมบัติพิเศษในหลาย ๆ ด้าน เช่น ทนความร้อน ทนกรด ทนด่าง และไม่เป็นสนิม ปัจจุบันสแตนเลสเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ตะแกรงสแตนเลสทำตะข่ายกั้นนก แมลง ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัยจากสัตว์ต่างๆ หรือใช้ตะแกรงสแตนเลสในพื้นที่ที่ต้องการความสะอาดเป็นพิเศษ เช่น รถเข็นในโรงพยาบาลต่างๆ ร้านอาหารประเภทปิ้งย่าง ที่ต้องการประกอบอาหารบนเตาปิ้งย่างแบบถูกสุขลักษณะ นอกจากนี้ในวงการออกแบบยังนิยมใช้ตะแกรงสแตนเลสในงานออกแบบต่างๆ เช่น ทำรั้วประตู ทำม่านสายตา หรือมุ้งลวดภายในบ้านที่ต้องการความสวยงามและความคงทนต่อสภาพอากาศ โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณใกล้ริมทะเล ตะแกรงกัลวาไนซ์เป็นตะแกรงที่นิยมใช้ในทางอุตสาหกรรมการกรองวัตถุดิบต่างๆ ในการหล่อสินค้า นอกจากนั้นยังมีการนำตะแกรงกัลวาไนซ์มาใช้ในการกั้นรั้วหรือทำกรงตาข่าย เพื่อความสวยงาม แข็งแรง และยืดอายุการใช้งาน ตะแกรงเหล็กฉีก เป็นตะแกรงที่นิยมนำมาใช้ในการออกแบบก่อสร้าง และงานตกแต่งในทางสถาปัตยกรรมและวิศวกรรม โดยมีการนำมาทำรั้วกั้นพื้นที่และงานตกแต่งภายใน เพื่อความมั่นคงและสวยงาม พลาสติกอุตสาหกรรม พลาสติกไนลอน คาสไนลอน เทฟลอน พี วี ซี เป็นพลาสติกที่ปัจจุบันมีคนนิยมนำมาใช้เพื่อเป็นพื้นรองกันกระแทก ไว้สำหรับงานตัดชิ้นงานและการทำอาหารที่ต้องการเน้นเรื่องความสะอาดและปลอดภัยต่อสุขภาพ เป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติพิเศษต่างกันตามการใช้งานในแต่ละอุตสาหกรรม ปะเก็นชนิดต่างๆ คือวัสดุที่ทนความร้อน ทนน้ำมัน ทนกรด ทนด่าง ที่มีใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมพลาสติก และปิโตรเคมี แมกกาไลท์และไมโครไฟเบอร์ มักจะใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับไฟฟ้า โดยนำมาเป็นฉนวนไฟฟ้าในการติดตั้งระบบไฟฟ้าในโรงงานผลิตหม้อแปลงไฟฟ้า อุปกรณ์บอยเลอร์ เป็นสินค้าที่ใช้สำหรับการสร้างถังบอยเลอร์ เพื่อนำไปใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยเกจวัดความดันต่างๆ ก๊อกวาล์วพร้อมหลอดแก้ว เสื้อแท่งแก้ว พร้อมแท่งแก้ว